ซื้อขายทองออมทองแบบง่ายครบได้มาตรฐานราคาแฟร์กับแอป Gold Invest by GCAP Gold วันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นที่น่าสนใจถูกใจนักลงทุนทองแน่นอนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ทันสรุปรายละเอียดให้ค่ะ GCAP Gold นะคะถือว่าเป็นผู้นำรายใหญ่ในด้านการลงทุนทองที่ทุกคนน่าจะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ ยิ่งใครติดตามช่องของทันเนี่ยจะเห็นว่าทันแนะนำแล้วก็รีวิว gcap gold เป็นประจำ เพราะส่วนตัวของทันเนี่ยทันออมทองกับ gcap gold นะคะตรงนี้ก็ออมมาแบบต่อเนื่องค่ะ และนี่นะคะก็คือพอร์ตออมทองของทันเองทันออมเองออมจริงนะคะ ตรงนี้ต่อเนื่องมาได้ 9 เดือนแล้ว เพื่อนๆจะเห็นว่าทันเนี่ยมีทองสะสมอยู่ในพอร์ต 2.5 บาททองนะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าดีมากๆ เพราะจะทำให้เราทยอยสะสมทองได้แบบเป็นอัตโนมัติค่ะ เท่าที่เป็นลูกค้าของ GCAP Gold มานะคะ แม้ว่าเขาจะเป็นแบรนด์ทองคำรายใหญ่ แต่ถือว่าแฟร์กับผู้ลงทุนทองมากๆ เพราะซื้อขายทองได้ในราคามาตรฐาน เราสามารถซื้อทองได้ในราคาตลาดโลกค่ะ เรียกได้ว่าซื้อง่ายขายได้ชัวร์นะคะ และยังสามารถขายทองแบรนด์อื่นที่กำหนดไว้ได้ในราคาเต็มอีกด้วยค่ะมาวันนี้นะคะ GCAP Gold เขามีแอปพลิเคชันที่รองรับการลงทุนทองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายทองสำหรับคนกระเป๋าหนักเรียกว่าสายเทรดถูกใจสิ่งนี้ และก็ยังมีการออมทองนะคะ อันนี้สำหรับคนที่เป็นมือใหม่หรือว่าใครที่มีงบน้อย อยากจะทยอยสะสมทองตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ทั้ง2อย่างนี้สามารถทำได้ในแอปเดียว นั่นก็คือแอป Gold Invest by GCAP Gold นะคะ ตรงนี้น่าสนใจมากๆ ท่านเลยอยากสรุปมาฝากกัน เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราเข้าไปดูภาพรวมของแอป Gold Invest by GCAP Gold กันดีกว่าว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง และมีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะแอป Gold Invest by GCAP Gold ทำอะไรได้บ้าง ทานสรุปมัดรวมให้สั้นๆ 5 ข้อนะคะ ข้อแรกก็คือเราสามารถซื้อขายทองหรือออมทองก็ได้นะคะ เรียกว่าสะดวกครบจบในแอปเดียว ราคาขึ้นหรือราคาลงก็สามารถขายได้ง่ายไม่มีกั๊ก 2 ก็คือมีช่องทางการชำระเงินออนไลน์ที่หลากหลาย เพิ่มความสะดวกสบายยิ่งขึ้น และ 3 นะคะ มีราคาทองแสดงให้เห็นชัดเจน เปรียบเทียบง่ายแบบเรียลไทม์ทั้งราคาตลาดโลกและราคาของ GCAP Gold 4 มีอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะ รวมถึงบทวิเคราะห์ทิศทางทองคำต่างๆ เอาไว้เป็นตัวช่วยให้เพื่อนๆในการลงทุน และสุดท้ายข้อที่ 5 นะคะ สมัครง่ายผ่านแอป รู้ผลภายใน 1 วันค่ะต้องบอกว่าแอป Gold Invest by GCAP Gold นะคะ ออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์กับนักลงทุนทองยุคใหม่ เพราะการใช้งานง่ายสะดวกรวดเร็วนะคะ เราสามารถลงทุนทองได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายทองหรือว่าออมทองก็ทำได้ครบจบในแอปเดียวค่ะถัดมานะคะ เดี๋ยวทันพาเพื่อนๆมาดูฟีเจอร์ของการซื้อขายทอง และฟีเจอร์ของการออมทองบนแอป Gold Invest by GCAP Gold นะคะ เดี๋ยวสรุปแยกกันให้เลย เราจะได้รู้ว่าแต่ละฟีเจอร์เนี่ยมีจุดเด่นยังไง หรือว่าทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้เราจะได้เลือกลงทุนให้ตอบโจทย์กับเป้าหมายของเรามากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ฟีเจอร์ของการซื้อขายทองกันก่อนค่ะ 5 จุดเด่นนะคะของการซื้อขายทองผ่านแอป Gold Invest by GCAP Gold นะคะ ข้อแรกก็คือการซื้อขายทอง เริ่มต้นที่ 5 บาททองนะคะ เขาจะให้บริการทั้งทอง 96.5% ที่ซื้อขายคล่องในตลาดประเทศไทย แล้วก็ยังมีทอง 99.99% ที่ซื้อขายคล่องในตลาดโลกนะคะ ตรงนี้มีให้บริการทั้ง 2 แบบ จุดเด่นที่2นะคะ ก็คือมีระบบตั้งราคาซื้อราคาขายแบบอัตโนมัติทำให้เราไม่พลาดในทุกโอกาสสำคัญนะตรงนี้เพื่อนๆสามารถซื้อขายได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 9 โมงจนถึงตี 2 ของวันถัดไปนะคะ รวมถึงมีกราฟทอง มีราคาทองย้อนหลัง แล้วก็ข้อมูลประกอบการวิเคราะห์ ช่วยให้เราเทรดได้ง่ายขึ้นนะคะ รวมถึงเวลาเราซื้อขายทองแล้ว เราสามารถรับทองแท่งจริงได้ที่บริษัท หรือศูนย์รับส่งทองในภูมิภาคนะคะ ก็จะมีที่อุดร เชียงใหม่ หาดใหญ่ และภูเก็ตค่ะถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์ของการออมทองกันบ้างนะคะ สายออมอย่างเราๆต้องห้ามพลาดเลย การออมทองก็เหมือนกับที่ท่านโชว์พอร์ตของท่านไปให้ต้นคลิปนะคะ จะเหมาะกับคนที่เป็นมือใหม่หรือว่าใครอยากจะทยอยสะสมทองแบบต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวท่านสรุปให้ว่าฟีเจอร์ของการออมทองบนแอป Gold Invest by GCAP Gold เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ 5 จุดเด่นนะคะของการออมทองผ่านแอป Gold Invest by GCAP Gold ข้อแรกก็คือเราสามารถเริ่มต้นออมทองขั้นต่ำได้ที่ 500 บาทต่อเดือน เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มหรือว่าลดจำนวนเงินที่ต้องการออมได้ตลอด 2 นะคะ ระบบจะออมให้อัตโนมัติทุกเดือน โดยจะมีการตัดเงินในทุกวันทำการที่ 1 ของเดือน และไปซื้อทองให้ในวันถัดไปนะคะ สามารถขายทองในระบบเพื่อทำกำไรได้เลย แล้วก็ทางแอป Gold Invest by GCAP Gold เนี่ยเขาจะมีระบบช่วยให้การออมทองของเราสะดวกยิ่งขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การดูทองสะสม ดูกำไรต้นทุน พร้อมทั้งตั้งเป้าหมายการออม และเปลี่ยนแผนการออมได้ตามใจนะคะ และสุดท้ายก็คือเราสามารถถอนทองแท่งจริงได้ตั้งแต่ 1 กรัมนะคะ โดยเราเลือกรับทองที่บ้านด้วยการจัดส่งไปรษณีย์ก็ได้ หรือจะมารับที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทก็ได้นะคะ ตรงนี้ทันขึ้นแผนที่ให้ในหน้าจอนี้เลยนะคะ และเดี๋ยวยังไงรายละเอียดทันจะแนบเอาไว้ให้ด้านล่างด้วยค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนะคะ เผื่อใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกสนใจนะคะ ตอนนี้ GCAP Gold เนี่ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันด้วยทำให้การลงทุนทองของเราคุ้มค่าขึ้นไปอีกค่ะมาเริ่มกันที่โปรเอาใจสายเทรดนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆเปิดบัญชีซื้อขายทอง พร้อมวางหลักประกันตามที่บริษัทกำหนด รับทันทีกระเป๋า Carry On Bag จาก GCAP Gold ค่ะ มาต่อกันที่โปรเอาใจสายออมนะคะ ตามรายละเอียดที่เพื่อนๆเห็นในหน้าจอเลยนะคะ ตอนนี้ถ้าเราเริ่มต้นออมทองกับ GCAP Gold รับไปเลยเงินสมทบฟรีนะคะ ตรงนี้สูงสุดถึง 2,400 บาท เมื่อทำรายการออมทองตามที่บริษัทกำหนด เดี๋ยวยังไงรายละเอียดของทั้ง 2 โปรโมชั่นทันจะแนบลิงก์เอาไว้ด้านล่างด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้สำหรับการซื้อขายทองและออมทองบนแอป Gold Invest by GCAP Gold นะคะ รวมถึงโปรโมชั่นที่น่าสนใจที่ทันสรุปมาฝากกันหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆสายลงทุนทองนะคะ เดี๋ยวยังไงทันจะแนบลิงก์รายละเอียดเอาไว้ให้ ด้านล่างใครที่สนใจอยากจะเริ่มต้นลงทุนทองสามารถศึกษาต่อเพิ่มเติมกันได้นะคะใครที่ชื่นชอบคลิปในวันนี้ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวมีอะไรที่น่าสนใจทันก็จะนำสรุปมาฝากกันแบบนี้อีกเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย